So twerk it, bitch.
บ้าง ผมก็เล่นหลังไมค์จนเวล12แล้วนะครับผม มาดูทีมผมกันดีกว่า โอเค ดูเสียง โอเคครับผม นี่ครับ ผมอัพ อะไรโกจิต้าจนเวลนี้แล้ว เวล UR แล้ว แล้วก็ตัวอื่นที่เวลเป็น SR มีโบลี่ ทรัง แล้วก็ อะไรอะโกเทนครูส นี่ครับ มีเท่านี้แหละ ไฟกันหน่อยดีกว่านะ โกจิต้าผมออกลงไม่ได้นะผมเพราะว่ามันเป็นว่า UR ไง มันเหมือนแบบดูถูกเด็กมากเกินไป ก็เลยเล่นไม่ได้นะฮะ ไปเล่นเลย อาริกาโตโกไซมัส โอเค นี่อยากใช้นี่มานานแล้ว โกคูสี่ ไป29ตาละตุมตุมปุ้มตะปะตะตุมตุมตุมตาย ช่วงนี้น่าเบื่อนะ ทนไปแล้วช่วงนั้นดู ไปสู้ แต่ละหลงตุ้มตุ้มแล้วก็แปลเนื้อนุ่มเชื่อชาย เปลี่ยนตัวโจมตีได้ด้วย เอาอัดแม่งเลย ปุ้ม ไปปุ้ม หายเข้าไป ปุ้ม สามอันก็สุดยอดอัดแม่งเลยเออ โอ้โหโดนโจมตี มึงก็โดนสไปเดอร์แมนกูสุดที่กลาง โกคูซี ว่องมาเลย ปุ้ย บุ้งไป ก็จะจบแล้ว โชว์พลังหน่อยโกคูซี ผมอยากได้ซูเปอร์ไซยาบู มากเลย แต่ผมเผลอได้โบลี่ไง ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายนะ คิดกันเอาเองนะ จับไป 1ได้นี่29 เห็นปะ บิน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 ไป ต้องพูดเบาๆด้วยเนี่ย รบกวนคนอื่น caster มือใหม่ต้องพูดแบบหนักแน่นใช่ไหม caster มือใหม่ต้องเป็นแบบนี้ เมื่อไหร่ถึงแล้วเนี่ย ถึงพอแล้ว39เลยไปเลย อ่ะไฟไปเลย โห2ตัว พระเจ้า นี่คือทางล่างนี้กูทางล่างขั้นสุดยอด ทางกับทางมันช่างเข้าขากันจริง อารมณ์พลัง เอานี่ไปปึ้งเข้าไปเลยปึ้งเข้าไปเลย ปึ้งเข้าไปเลยปึ้งเข้าไปเลย ปึ้งเข้าไปเลยเจ็บนี้อีกนานเว้ย ทุบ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 ไปเลยทุบทุบไปเลย โอ้ยโดน ตัวเซลล์กูดิเรียกว่าอะไรตัวเนี้ย ไปเลยเพื่อนรัก ไอเบอรี่โชว์บ้าง บอกแล้วครับผมว่าบูลลี่ภูเพิ่งได้สดสด ไปดิเฮ้ย perfect เลย perfect อย่างเงี้ยนั่นเป็นยังชอบมา เซแมนกูเป็นตัวถ่วงอีกเฉยตัวถ่วง69 damage เป็นไงล่ะ จีเบอรี่กูทำให้ตายโอเมก้าบัสเตอร์ มึงโอ้โห โคตรเทพ1 10 ร้อยพันหมื่นแสน 300,000 damage เป็นไปจะได้ยังใส โคตรแรง วันนี้ก็จะมาจับคาชปอผมบอกแล้วว่า1คลิปจะต้องจับคาชปอ1ครั้ง แล้วก็จบคลิป นะผม แล้วเมื่อได้เราก็จะรีวิวแล้วก็จบคลิปเลย นี่ได้แล้ว จับคาจะป้อง1ครั้ง จะได้อะไร เร็วๆหน่อยจะไปจับคาจะป้องให้คนดู เดี๋ยว part หน้าๆเราก็จะรีวิวเกมอื่นด้วยนะผมเกมนี้ก็เป็น Dragonball Dokkan Battle แนะนำเล่น หนุกดีนะผมตอนแรกๆมันก็เป็นเกมกระหล่องปองปองพอเล่นจริงสนุกตอนจับคาจะปองเนี่ยแหละมันตื่นเต้นเนี่ย อันนี้เป็นอันแจกผมเนี่ยผมอยากได้บลูเนี่ย เฮ้ยตื่นเต้นนะมา ดูที่ดาวตกครับผมดาวตกยิ่งดีแล้วเรายิ่งเป็นซูเปอร์ไซย่า2ยิ่งดีนะผม มา แล้วดูที่ดาวตกก่อน เอา สัตว์เอ้ย เจอซุปเปอร์ไซย่าดีวะดูที่ซุปเปอร์ไซย่าเว้ย ไปเอาขั้นหนึ่งเองอะ โอ้โห ปิกโกโล คงจะต้องมีอะไรรีวิวตัวนี้แหละ เล่าแบบตัวบทของตัวละครดีกว่านะผม จะมาเล่าเกี่ยวกับ ตัวละครตัวนี้นะผมจับขาจะปองหนึ่งครั้ง จะต้องเล่าเกี่ยวกับตัวละครนะ เดี๋ยวตัวละครนั้นอยู่ไหน ไหนวะ ทีมเทรนนิ่ง นี่ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับบทของตัวละครตัวนี้นะผมว่าเป็นมายังไงอะ แค่2 นาทีก็จบแล้ว ไว้มันใส่ตัวก่อน งานแบบนี้พี่โคตรเหนื่อย ไอ้เหี้ยนาน มานานจังอะ นานจังอะ Today I go Singapore. Today I go Singapore. Tomorrow I go. มาแล้ว เอาเหี้ยกดผิด สัตว์ นะครับจะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติของตัวนี้ พิกโลเนี่ยก็เป็น พวกชาวนาเมกครับผมซึ่งตอนแรกๆพิกโลไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะ เป็นพวกของนาเมกหรือเปล่า ขนาดเป็นพระเจ้ายังไม่รู้หาเหวอะไรเลยนะฮะ ก็ได้รวมพลังกับเทพเจ้าของโลกก็ได้พลังมาเพื่อไปปราบเซลล์ซึ่งเคยเป็นตัวร้ายของโกคูภาคเด็กมาก่อน ตอนนั้นพิกโลแก่หนังเหนียวมากนะฮะ สู้ใครก็ไม่ค่อยได้ ตอนแรกโกคูก็แพ้พิกโกโลไปนะครับผม แล้วเรื่องสั้นคือพิกโกโลก็ได้รวบรวมพลัง ก็ชนะเคยชนะโกคูมาหลายครั้งหลายคราวแล้วนะฮะ นี่คือเรื่องราวของพิกโกโลนะครับผม พลังของพิกโกโลก็ประมาณแบบ พอสู้โกคูได้เฉพาะตอนเด็กนะ สู้โกคูได้เฉพาะตอนแบบดราก้อนบอลแซดแบบเนี้ยโอเคครับผมนี่คือประวัติของพิกโกโลคร่าวๆนะครับผม ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ